ตำรวจ
สนุกไหมเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเจ็บเลยเห็นไหมลงรถมันเลยลงรถมันเลย
ใช่หรอแบบเอาค่าซ่อมหรอ ใช่เอาค่าซ่อมหรอ
ใช่ใช่เอาค่าซ่อม
จะขโมยรถตำรวจหรอ
ขโมยทำไมอ่ะ
เจตนาชัดเจนมากเลยนะ
ไม่นะ เธออยู่ใน heart heart
อ๋อ
ในหัวใจ
โอเคทันละทันละ
heart heart ไม่รู้ยังไง พูดไม่ออกได้ไง การอยู่ใน heart heart มันเอามารีมิกใหม่ด้วยนะหนูจะบอกให้
ว่ารักเธอ อยากให้เธอรู้ต้องทำไง อ่ะมึงดูเพลงนี้มึงจะทันไหม ยังไงก็ทัน
นี่
ไหน เอออันเนี้ยเคยฟังอันเนี้ย
โอ้โหไม่เคยฟังก็แย่แล้ว
ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ
ในนั้นนึกว่าฉันกลัวไง
เอออันเนี้ยเคยฟังของแท้
อันนี้แฟนผมนะอันนี้แฟนผม
ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าไม่เคยฟังนี่กูจะตบเรียงตัว
อันนี้หวายร้องใช่ไหม
ไม่ใช่
เมียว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 ขอบคุณลิปสติกด้วยนะคะ
ว้าวกันเลยอย่างนี้สิ
คามากามุชิอามานามุสมาเนเมเดมันจะมุสติ
ก็จะมาตื้อก็จะมาให้ค่ะ
อะไรของมึง
แย่ดิ
แย่ดิแย่ดิ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ยิงไก่เป็นอะไรที่ตึกตักเธอไม่ค่อย
ทักเธอ
ทำเป็นล้อเลย
ใครวะ
ศูนย์รวมผู้สูงอายุครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคน
เต้นทิพยาวไป
จะมาทำอะไรนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไง ไปเพื่อน
เฮ้ยบอกช่างซ่อมรถตรงไอ้นี่หน่อยเด็กข้างหน้าเห็นป่ะ
ข้างหน้าไหน
ตรงโค้งแลนแดงอ่ะ
โค้งแลนแดง
เออน่ะรถเองจอดอยู่นั้นอ่ะ
ไหนวะ
เห็นไหมซ้ายมือที่เบิกรถอ่ะเห็นไหม
นู่นไงรถอยู่นั่นไง รถใช่ไหมเพื่อน
ใช่ โอ้อะไรเนี่ย อะไรครับ โอ้โห มันเบรกไม่อยู่ มันเบรกไม่อยู่ขอโทษด้วยพายุซ่อมรถให้อาดีหน่อยแต่ยังไม่ได้เรียกเคส
1056ครับ
โอเคครับ
อุ้ยเจอเพื่อนเก่าอ่ะ
เฮ้ย
นี่
ไอ้มึน
ว่าไง
ขอตั้งให้ดิ
ขอตังค์อะไรวะ
ขอตังค์ไงขอตังค์ใช้อ่ะ
เอาสักกี่ล้านวะเพื่อน
ขอหน่อยได้ปะ ไหนๆก็ไม่เยอะแล้วขอหน่อยได้ไหมเดไม่มีตังค์
ไม่ได้ครับผมยังจำคุณได้นะคุณบอกว่าผมแพ้
อ้าวก็คุณแพ้ไง
ไม่
ไม่ก็
คุณต่างหากที่แพ้
คุณอ่ะแพ้เพราะว่าทำเราตุย
ไม่คุณต่างหากที่แพ้
คุณแพ้เพราะว่าคุณทำเราตุยใช่ไหม
ไม่
พายุ ถ้าสมมุติว่าคนถ้าสมมุติตำรวจจับไม่ได้ก็คือจับได้แต่ว่าเราตายก็คือเราแพ้
จริงๆตั้งแต่เป็นตำรวจ
ฮะ
จับโจร
ว่ายังไงว่าไงพนาย
ครับ
พี่อยู่แลนแดงนะพนาย
อ๋อโอเคครับครับ
ได้
มึงไปดิ
ได้ครับได้
แทงแม่งเลย
เฮ้ยทำอะไรเจ้าที่ทำอะไรเจ้าที่
เชี่ย
คุณแพ้จะไปสอนอ
เชี่ยเกือบได้แล้ว เชี่ยเกือบได้แล้วไม่ได้เคีย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
เจอกัน
กูแค่นั้น
เจอกันคุณตำรวจพูดแค่นี้เจอกัน
เจอกันต่อให้สองก็ถือว่าลุม
เชี่ยนิดเดียวอ่ะไม่ได้เกียร์จริง
สนุกไหมสนุกไหมต้องไปซ่อมรถสนุกไหมเนี่ย
ชนให้ลงก่อน ลง ตำรวจ
สนุกไหมเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเจ็บเลยเห็นไหมลงรถมันเลยลงรถมันเลย
ใช่หรอแบบเอาค่าซ่อมหรอ ใช่เอาค่าซ่อมหรอ
ใช่ใช่เอาค่าซ่อม
จะขโมยรถตำรวจหรอ
ขโมยทำไมอ่ะ
คือเจตนาชัดเจนมากเลยนะเมื่อกี้
ไม่นะไม่มาตะกี้มาเอาตังค่าซ่อมรถไงนี่ไงค่าซ่อมค่าซ่อม
อ๋อค่าซ่อม
733 733
อะไรนะ
733เชี่ยล็อกไวมากพอเราวิ่งมา โอเคโอเคค่อยคุยกันได้เลย ไม่ได้
ไปขึ้นรถก่อนเลย เดี๋ยวเราขโมยรถตำรวจอีก อันตรายอยู่ครอบครัวนี้
อะไรเหรอ งงเดนไม่ทำอะไร เดนยังไม่เคยทำอะไรเลยนะ
แต่ลุงพาบัวเคย
เออมา แล้ว เรา
ล็อกรถด้วยนะฟูเหลียแดง ฟูเหลียแดงมาแล้วนะล็อกรถด้วย ข้างสอนอใครลืมล็อกหน่อย
มาทำอะไรจ้องจะขโมยรถอีกแล้วใช่ไหม
ฮาเดสไม่ใช่
ฮะ จ้องจะขโมยรถอีกแล้วใช่ไหม เออ ต้องควักลูกซองแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดทแค่
ทำไร
เดทมาหาคุณตำรวจคนเนี้ยเขาลืมให้ไอ้เนี่ยค่าแบบว่าไม่ได้เกี่ยวเดทแบบพวงมาลัยกระแทกหน้าอกดังปักเลยอ่ะก็คือยังไม่ได้ตังค์นี่คนนี้ค่ารักษา ขอตังค่ารักษาตัวหน่อยครับไปนอนเตียง
ซ่อมรถแล้วซ่อมคนด้วย
ใช่ใช่ต้องซ่อมคนด้วยครับ
ครับผมให้ไปหมดแล้วไง
733บ้านนั้นมันค่าทำสีรถแล้วก็ค่าซ่อมรถน่ะ
โอ้แพงเหลือเกิน เอางี้เอาตังค์1,000ผมคืนมาเดี๋ยวผมเรียกช่างให้
อ๋อไม่เป็นไรไม่แต่คือแบบว่าเราต้องไปนอนโรงพยาบาลไง
ก็ผมให้ไปแล้วโรงพยาบาล100
733
100เดียวเอง ก็คือให้แล้วจะไปจากตรงนี้ใช่ไหม
กระดูกเดทหักเป้าเมื่อกี้ชนพวงมาลัย
ใช่ใช่มันหัก
ฟันหักเปล่า
หายใจไม่ค่อยออก สงสัยจะปวดหนักโอ้ยไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
ค่ารักษาเท่าไหร่
733
733 บาทนะเขาบอกแล้วนะ
733หรอ
เออยังไงก็ได้733
เดฟเปลี่ยนสีรถไหมอ่ะฟูเรียแดงมาตำรวจควักลูกซองกันทุกคนเลยนะเมื่อกี้
เอ้านี่มันรถเดทก็จะได้ให้รู้ไว้ไงนี่เดทอะฮี ได้ตังค์ได้ตังค์
แล้วบอกน่ารัก
น่ารักอยู่แล้ว ให้เขาระแวงว่าอาจจะเป็นรถเดทก็ได้ไงอะไรเงี้ย ถึงน้อยก็ได้ตังค์ฟรีมา1,000 1,700ไม่เป็นไร ประมาณปูนหนึ่งลูกเลย
Everything you know is in your mind.